มันไม่ได้มาเป็นปีก มันหลุดถอดมาแล้ว
แล้วมันเข้ามาจากรูไหนอะ
ไข่ ถอด
สวัสดีครับ นี่เล่นหมาป่าเดียวดายครับ
ที่เวลามันเสียงดังอะ
คือสร้อยเป็นแบบนี้ทุกวันเลยนะครับคนเคยได้เคล็ดลับสร้อย
ผูกใส่กล่องโฟมเนี่ย ผูกใส่ฟองน้ำ
ไป
ทำไมมันงามดีแท้ไม่
ได้แค่นั้น
เสียงเพลงดัง
ไปไหนวะ ไป ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว หนังแป๊ะเลยเมื่อกี้นะคนดู ให้เพื่อนโดนแค่นั้นแหละ เฮ้ยเพื่อนตายได้ไงนะ ถ้าซ้ำศพผมจะซ้ำกลับไปคนดูก่อนโอ้ยเขามาอยู่คิวอย่างนี้ต้องโดนว่ะคนดู มันจะแบบ เราไปแบบนี้
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ย มันวางของไว้หมดแล้วนี่หว่า
มาเก็บหลักฐานไง เก็บหมดว่า ทำอะไรไว้ ใครไปตรงไหนยังไงถ่ายไว้หมด
โคตรตาย โอ้โห อีกแล้วพี่ แล้วก็บอก สวยแค่นั้นแหละสองก็บอกมา ไล่ตึงเกินเพื่อนเรา
มันก็ ถูกเขาจริงนี่หว่า